Quick Stop เกมที่พวกเราเนี่ยต้องมาช้อปปิ้งเซเว่นอีเลฟเว่นทำไมพวกเราต้องรีบหยุดซื้อล่ะ เออ ในการหยุดซื้อในครั้งนี้มันจะเป็นยังไง มันจะมีผีหรือเปล่า จะเป็นยังไงเนี่ย ไปชมกัน ขอนำเสนอ โฟร์ Gaming GG กดติดตามให้ถึง สองพัน sub ใครก็ได้นะทุกคนเปลี่ยนคำว่ามาเนี่ยกลายเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นสวัสดีครับ มีอะไรให้ซื้อไหม มีออมเมเบอร์ไหมครับ ไม่ตอบผมอ่ะ ตอบ บอกให้ตอบมา ถ้าไม่ตอบนะ จะซื้อของเดี๋ยวมาไปหนึ่ง แล้วที่นี่ที่ไหน เอ้ยที่นี่มีอะไรทำบ้าง มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยทุกคน ขอกดเงินหน่อย เออ เอ ที เอ็ม หรือใครเอาหน้า Facebook ของใครมาเนี่ย เจ้าของเกม ช่วยคิดอะไรดีๆหน่อยถังขยะเข้าใช่ไหม ไม่ได้อีก โอ้ย นี่ด้านหลังอ๋อนี่ไงแบบรถผมสวยไหมล่ะทุกคน แหม คนรวยเท่านั้นเออ แต่ต้องมาเข้า Family หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น หวัดดี มีอะไรช่วยเปล่า พูดมาได้นะ ถ้าพูดดีๆอ่ะจะแบบเหมาทั้งร้านเลยอ่ะ มีตังค์หนึ่งบาทซื้ออะไรบ้างอ่ะทุกคน คือเกมนี้ให้ทำอะไรเอ่ย อันนี้ห้องอะไรอ่ะ โอ้นี่แตงเกอร์เอมเมอรี่ มันไม่มีอะไรในนั้นน่ะ ก็แค่ของธรรมดาธรรมดาเนาะ ลุง คุณลุงหายตัวได้ คุณลุงเป็น Enderman คุณลุงจะไปหยิบบล็อกจากไม้ครับแล้วมาวางจากบ้านเรา แล้วปนได้ป่ะแบบ คุณลุงไปไล่หยิบหยิบอันเนี้ยไปเลยว่าสองสามห่อ คุณลุงไม่น่าเห็นหรอก แล้วหยิบอันเนี้ยไปสักสองสามกองอะไรพวกเนี้ย เนี่ยหยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย หยิบไม่ได้อะคุณลุงไม่อยู่ก็คิดตังค์ไม่ได้ งั้นกลับดีกว่าเนาะ ผมว่ารถมันมีแสงสว่างมากขึ้นนะ ผมจำได้ตอนแรกมันไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ ทุกคนลองคิดนะ ถ้าทุกคนไปเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ คนขายก็หายไปอ่ะ แล้วรถของคุณมีแสงสว่างขึ้นมาคุณจะเข้าไหม เข้าไปอ่ะ เอ้ยลำโพงเป็นไรวะ เอ้ยลำโพง ลำโพง อ๋อโอเค เอ้ยคุณลุง คุณลุงตัวดำๆคนนั้นน่ะ คุณลุงแอบมันดำๆมองๆนะคุณจองร้องโฮ่ไม่ได้นะ มันน่ารักมากเลยอ่ะคุณลุง แล้วซักซักหลังอ่ะ <laughs> ซักหลังต้องเป็นบ้านผมอ่ะ บ้านทำไมมันมีสีแดงขอบๆนะเอ้ยอันนี้เป็นสีน้ำเงินอ่ะ เอ้ยสวยอ่ะ เอ้ยใครเป็นออกแบบบ้านนะ มาออกแบบบ้านให้ผมชีวิตจริงหน่อย ผมอยากได้แบบเนี้ยแล้วสีแดงสีน้ำเงิน สีแดงน้ำเงินพอมองเนี้ย สีแดง พอมองเนี้ยสีน้ำเงิน เฮ้ย มันน่ามหัศจรรย์มาก โอ้ my god ว้าว แล้วไม่มีคนอยู่เนี่ยเหรอ ผมจำได้อยู่ที่หมาดอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมผมโผล่ที่นี่แล้วบ้านหลังนู้นโคตรใหญ่เลย ไม่โผล่ที่นี่ได้มีผักกวางตุ้งเพียบเลย โอ้ยคนขายเอ้ย ขายเป็นที่เป็นทางหน่อยดิ ไม่ใช่ขายแล้วโยนผมมาที่นี่ผมก็ไม่เอานะ ผมคีบเงินนะ อุ้ยแต่บ้านเยอะจริง บางหลังก็เหมือนกันหมดเลย ใครดีไซน์ฮะแบบ สุดยอดนะ แต่ดีดีไซน์ทุกหลังเหมือนกันเดะเลย ช่วยแบบมีความคิดสร้างสรรค์แบบคุณจะไม่ทันแล้วนะครับเชฟ แล้วไม่มีอะไรเนี่ยเหรอ มีบ้าน ไม่น่าพูดเลยว่ามีอะไรเนี่ยนะ วันนี้เฮ้ย โอ้โห คุณจันหนวดเขี้ยวสีดำมืดมืดฮะ ครั้งนี้สว่างไงมันมีอะไรแปลกๆ จบแล้วเหรอ ใช่ครับทุกคน นี่ก็คือทั้งหมดของเกม Quick Stop นั่นเอง ใครที่อยากมาช้อปปิ้งในมาร์ทหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ลองเช็คให้ดูดีๆว่าร้านนั้นเนี่ยมันมีคนขายพูดคุยได้หรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะมองหน้าไปที่อื่น มองหน้าไปทางซ้าย มองหน้าไปทางขวา ลองคิดดีๆก่อนเข้านะครับ อาจจะเจอ บ้านหลายหลังที่สามารถเปลี่ยนสีเป็นสีแดงและสีน้ำเงินได้ เขาอาจเขาน่าจะอาจจะจ้องเล่นคุณอยู่ก็ได้ ใครที่อยากมาช้อปปิ้งใน Quick Stop เนี่ย หรือว่าอยากช้อปปิ้งเนี่ยมาร์ทเนี่ย ทิ้งไว้ใต้ description เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ทุกคนลองคิดนะครับ ถ้าทุกคนลองเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น ไป แล้วคนขายหายไปทั้งหมด รถของคุณมีความแสงสว่างมากขึ้น คุณถูก teleport ไปที่อื่น แล้วคุณได้เจอ ผีสีดำที่จ้องจะเล่นคุณอยู่ ถ้าท่านผู้ชมเจออย่างนั้นจริงๆ ตัวใครตัวมันนะคามุย เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ